การ ท่านรองผู้อำนวยการท่านคณาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีที่ ได้เข้ามาที่ โรงเรียนพระลานชัยอีกครั้ง ซึ่ง ทุกครั้งมาก็เกิด การต้อนรับอย่างดียิ่ง จากกลุ่มสมาชิก และก็ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการทุกท่านตรงนี้ด้วย ซึ่งโรงเรียนที่เข้ามานั้นที่จริงจะน้อยก็ ยังมีผู้ที่จะ เข้าประเมินผลการรับ เกียรติบัตร ซึ่งมีอยู่2โรงเรียน ศึกษาสงเคราะห์ วัดบุรี และก็ม่วงมิตรกหนึ่ง ส่วนที่จะรับป้ายพระราชทานนั้น ก็มีอยู่3โรงเรียนอย่างที่ เข้ามาตรงนี้ ซึ่งโรงเรียนที่เป็นเจ้าภาพ ความพร้อมต่างๆก็ ดีมากที่ท่านผู้อำนวยการท่าน ใส่ใจสนพระทัยตรงนี้ใจตรงที่ ทำยังไงจะให้โรงเรียนได้รับป้ายพระราชทาน ซึ่ง เริ่มนั้น ชวนเข้าตั้งแต่สมัยผมก็เข้ามาที่นี่ ได้ชวนเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ได้ทำไปพักหนึ่ง ก็หยุดไปพักหนึ่ง แล้วก็ มีแรงกระตุ้นจากคุณธนินซึ่งเป็นศิษย์เก่า ตรงนี้ว่าทำอย่างไรจะให้ ทางโรงเรียน รับป้ายพระราชทาน ตรงนี้ด้วย ก็คุยกัน แล้วก็ชี้แนะแนวทางที่เราจะทำตรงนั้น ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอันดับแรกก็ประทับใจ ตรงเพลงอุทยานดอกไม้ นะ ก็เป็นเพลงที่ ผมเคยเกริ่นเอาไว้แล้วว่า ใครร้องไม่ได้ก็พยายามร้องให้ได้ แล้วก็ นับ ชื่อดอกไม้ให้ครบ ตรงนั้นว่า ท่านนับแล้ว มีอยู่กี่ชนิด นับยังครับ ท่านเจ้าของเพลงเมื่อกี้
67 ชนิดครับ
โอ้โหเยอะเลย นะ ของเพลงของวงจันทร์ไพโรจน์ตรงนั้น40กว่า ก็ว่ามากแล้วนะ ซึ่ง ผมเคยไปที่ประเมินที่สงขลา เขาสอนนักเรียนเปิดเพลงอุทยานดอกไม้ แล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ตามชื่อ ให้เดินเพลงจบก็ครบสุดท้ายเลยว่าเท่าไหร่ แล้วก็นับ ถามนักเรียนว่า มีชื่อจำต้นไม้ได้กี่ชนิดตรงนั้น ก็เป็นสิ่งที่เข้าท่า ผมจะเคยบอกเสมอว่าทำอะไรให้มันสนุก มีความสุขอยู่กับงาน ก็ร้องรำทำเพลงไปบ้าง คิดไปบ้าง เรียนไปบ้าง อย่าไปเครียด เพราะนั้นเราเรียนยิ่งเครียดเท่าไหร่ยิ่งงานเราก็ไม่เกิด นะฮะไม่เกิด อันนี้ ก็ขอฝากไว้ ว่า ข้อหนึ่ง งานเข้มข้น ธวัชบุรี ไปเยอะอย่างสม เกือบเสร็จอาจารย์ทัศวรรณ เหลืออีกประมาณกี่เดือน2 เดือนกว่าๆ พฤษภา ก็คงจะประเมิน นะฮะแต่ วันนี้ดูข้างหลังที่ว่า งานนั้นก็คงจะ ดีขึ้น ก็ เพราะว่าตรงนี้งานตั้งใจ เพราะว่าวันนี้คุณธนินติวเข้ม 5 องค์ประกอบ แล้วก็วิธีการประเมิน จำให้ได้จำจดไว้ให้ได้อย่างที่ท่านผอ.บอกไว้ นะฮะ และท่านก็จะสำเร็จงานนั้น การประเมินไม่ยากเลย กรรมการนั้นก็มีผม อาจารย์ประไพศรี อาจารย์ผอ.อุดมที่ไม่ได้มาวันนี้ ท่านทวีชัย ไม่ได้มาก็มีอาจารย์โสพลที่ ทำด้วยกันอยู่ตรงนี้ มันไม่ยากไม่อะไรเลย แต่ว่าท่านทำงานให้ครบ ตามที่คุณธนินแนะให้อะไรให้ ก็จะต้องผ่านตรงนั้น นะฮะอย่าไปเครียด ทำไปร้องไป ถ้าร้องไม่ได้ก็ร้องเพลงอันนี้ขึ้นไป ชมประกาศจำปาจำปีตรงนั้น ได้ออกมาให้ได้ ครับตรงนี้ก็ขอจะ ตอนสุดท้ายว่า สรุปแล้วเราจะ ฟัง คุณธนินอธิบายทั้งหมดแล้วก็สรุปกันอีกทีหนึ่งว่า เราพอจะผ่านกันไหม นะฮะเพราะว่าปีหนึ่งเรา มีเวลาน้อย ก็ อาจจะได้ครั้งเดียวสองครั้งหรือเปล่า ตอนนี้ต้องตามโปรแกรมที่คุณธนินทำไว้ทีหนึ่ง ก็ขอให้โชคดีตรงนี้นั้นคุณ เรียนเชิญท่านอาจารย์โสพล สักนิดหนึ่ง
กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนบึงพลาญชัยพิทยาคมโรงเรียนจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษกโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีโรงเรียนสุวรรณภูมิ วิทยาลัยและโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในโครงการอวสทนะครับตามแผนแม่บทระยะที่5ปีที่5ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2554 ถึงกันยายน 2559 นะครับเป้าหมายมีอยู่3ข้อผมย้ำนะครับโรงเรียนม่วงมิตรกับ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีอาจจะจำได้หรือผมขอทบทวน นะครับว่า1เป้าหมายเพื่อพัฒนาบุคลากรนะครับ2อนุรักษ์ทรัพยากรพันธุกรรมพืช3ให้เกิดประโยชน์ถึงมหาชนชาวไทยนะครับอันนี้เป้าหมาย วัตถุประสงค์ก็มีอยู่3ข้อ 1ให้เข้าใจและเห็นความสำคัญของพันธุกรรมพืช 2ให้ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติจนเกิดประโยชน์ถึงมหาชนชาวไทย 3ให้มีระบบข้อมูลพันธุกรรมพืชสื่อถึงกันได้ทั่วประเทศ นะครับถือว่า ทุกโรงเรียนนะครับเป็นสถานอบรมสั่งสอนเบ็ดเสร็จมุ่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องคือผู้เรียน ลูกศิษย์ของเราทุกคนนะครับเห็นความสำคัญประโยชน์แท้และไม่จาริก ในโมหภูมิดำเนินการใดด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์และปัญญาที่เฉียบแหลม ซึ่งมีอยู่3ฐานทรัพยากรนะครับ1ทรัพยากรธรรมชาติ2ทรัพยากรชีวภาพ3ทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญานะครับ การรักษาทรัพยากรคือการรักษาชาติรักษาแผ่นดินนะครับ ทรัพยากรทุกอย่างในโรงเรียน เป็นสวนพฤกษศาสตร์ทั้งหมดทุกพื้นที่การศึกษานะครับอยากกราบเรียนในตัวนี้ว่าในการดำเนินงาน นะครับวันนี้ที่เรามาประชุมกลุ่มโรงเรียนสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป้าหมายปี 2557 ซึ่งปีนี้เร็วมากครับซึ่งสมเด็จพระเทพจะ รับจากพระราชทานกับโรงเรียนที่ได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ นะครับ เกียรติบัตร1เกียรติบัตร2แต่เกียรติบัตร3ไม่มีโรงเรียนไหนได้แม้แต่ห้วยแถลงนี่ผมอยู่ห้วยแถลงเก่าก็ตกมาแล้ว แต่นี่เกณฑ์ลดลงนะครับจาก 1,950 คะแนนขึ้นไปเป็น 1,000 คะแนนถึงจะได้เกียรติบัตร3นะครับอยากกราบเรียนตัวนี้นะครับโรงเรียนนี้ก็ไม่ผ่าน 3-4 ครั้งแล้วโรงเรียนท่านดร.ธีระสุตบุตรเนี่ย นะครับ โรงเรียนนี้ก็ประเมินน่าดูอดีตท่านเป็นอธิการบดีมหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ เจ้าของโรงเรียน ท่านพยายามทำดีที่สุดแต่ก็พลาดเกี่ยวกับเรื่องชุมชนนะครับซึ่งมี9ขั้นนี่ยาก พอทำอยู่นี่พอแถลงแล้วผมเกษียณมา2 ปีก็ยังทำไม่สำเร็จผมบอกว่าต้องประมาณ 4-5 ปีต้องทำวิจัยทำอะไรอย่างดีนะครับถึงจะผ่านในตัวนี้อยากกราบเรียนนะครับว่าขอย้ำว่าก่อนเราจะอบรม5องค์ประกอบ ทางท่านผอ.พร้อมและคณะนะครับประมาณ6คนที่มาประเมินท่านนะครับมันมีอยู่3ด้านด้านแรกก็คือด้านที่1การบริหารจัดการเนี่ยแค่ป้ายสนองพระราชดำรินะครับคะแนนทั้งหมด3ด้านนี่1,000 คะแนนผมเรียนกราบเรียนท่านก่อนนะครับในการประเมินนี่ก็เนี่ยคะแนนนี่ แค่ป้ายสนองพระราชดำรินี่ท่านต้องได้ในคะแนนเต็ม250ท่านต้องได้150คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับ ถ้าเกียรติบัตร1นี่ก็ต้อง 80% ขึ้นไปก็คือ200คะแนนขึ้นไปนะครับด้านที่2ก็คือการดำเนินงาน5องค์ประกอบนะครับซึ่งมีคุณครูและนักเรียนอันนี้สำคัญนะครับเป็นตัวหลักใน5องค์ประกอบรายละเอียดคือท่านอาจารย์ธนินและอาจารย์ธนิน
พัชรวดี
กับพัชรวดีเย็นมากนะครับก็จะมา แนะนำท่านคือว่าผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านมาอบรมวันนี้ประหยัดแทนที่จะไปศูนย์อปสของไผ่ท่านมาที่นี่นะครับนับว่าดีมากดังนั้นใน5องค์ประกอบนะครับถ้าป้ายสนองพระราชดำรินี่คะแนนเต็ม500คะแนนองค์ละ100นะครับท่านต้องได้350คะแนนขึ้นไปได้ 65% แล้วถึงผ่านถ้าเกียรติบัตร1นะครับ400คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับ เนี่ยด้านที่3ก็ผลการดำเนินงาน ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือนักเรียนโดยตรง250คะแนนได้65ก็ได้150คะแนนขึ้นไปเกียรติบัตรเนี่ยก็250คะแนนไปรายละเอียดอาจารย์ธนินก็คงจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับอยากได้กราบเรียนในตัวนี้ว่าอยากให้ท่านได้ตั้งใจในการฝึก นะครับ ในการอบรมนะครับแล้วก็เอาไปถ่ายทอดลูกหลานของเราให้เกิดความรู้ผู้คุณธรรมและพัฒนา ให้ดีที่สุดในตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คุณครูนะครับที่ตั้งใจเพื่อลูกศิษย์ของเราโดยตรงนะครับเพื่อมาถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนให้ถูกต้องถูกตรงนะครับถูกต้องแล้วก็ถูกตรงด้วยชื่อวิทย์ชื่อวงให้รู้นะครับเป็นยังไงลูกหลานของเราแม้แต่ต้นโคนคอควายสระอูนอนเองผมตกมาแล้วผมชอบเล่าเสมอคอควายสระอูนอนหนูนะครับโคน ราชพฤกษ์ลมแรงชื่อเดียวกันนะครับแคปเซียพิตุลาลินนะครับ ตอนนี้อยากกลับเรียนในตัวนี้ว่าต้องให้ถูกต้องถูกตรงถึงจะ ทำได้ดีนะครับเพื่อถ่ายทอดให้แก่ลูกหลานให้แก่นักศึกษาได้ดีนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ